อาร์คิมิดีส อัจฉริยะผู้ไม่เคยหยุดค้นหาคำตอบ สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปพบกับหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์และนักคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ชายผู้ที่แม้เวลาจะผ่านไปกว่า สองพัน ปี แต่ผลงานของเขายังคงมีอิทธิพลต่อโลกของเราจนถึงทุกวันนี้ นั่นคืออาร์คิมิดีส อาร์คิมิดีสเกิดที่เมืองซีราคิว บนเกาะซิซิลี ในช่วงประมาณ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีการศึกษา พ่อของเขาเป็นนักดาราศาสตร์ ซึ่งอาจเป็นแรงบันดาลใจ ให้เขาหลงใหลในการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ตั้งแต่เยาว์วัย แต่สิ่งที่น่าสนใจ ไม่ใช่แค่ความฉลาดของเขา แต่เป็นวิธีคิดและการแก้ปัญหาที่แตกต่าง ทุกครั้งที่เจอปัญหา อาร์คิมิดีสจะมองหาวิธีการใหม่ๆเสมอ เขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความยากของโจทย์ เรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดของอาร์คิมิดีส คือตอนที่เขาค้นพบกฎการลอยตัว ในขณะที่กำลังแก้ปัญหาให้กษัตริย์เฮียโรที่สอง เกี่ยวกับมงกุฎทองคำ มีเรื่องเล่าว่าเขากระโดดออกจากอ่างอาบน้ำ และวิ่งไปตามถนนพร้อมตะโกนว่า ยูเรกา ยูเรกา ซึ่งแปลว่า ข้าพบแล้ว ข้าพบแล้ว เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า แรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา แม้แต่ในช่วงเวลาที่เราผ่อนคลายที่สุด อาร์คิมิดีสไม่ใช่แค่นักทฤษฎี แต่เขายังเป็นนักประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยม เขาสร้างเครื่องจักรกลมากมาย เพื่อปกป้องบ้านเกิดของเขาในช่วงสงคราม รวมถึงระบบรอกที่สามารถยกเรือขึ้นจากน้ำได้ และกระจกเงาขนาดใหญ่ ที่ว่ากันว่าสามารถเผาเรือข้าศึกได้ด้วยแสงอาทิตย์ บทเรียนสำคัญที่เราได้จากอาร์คิมิดีสคือ การผสมผสานระหว่างทฤษฎี และการปฏิบัติ ความรู้ที่แท้จริง ต้องสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต อาร์คิมิดีสก็ยังคงจดจ่อกับการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ มีเรื่องเล่าว่า เมื่อทหารโรมันบุกเข้าเมืองไซราคิว และเข้ามาพบเขาขณะกำลังคิดคำนวณ เขาพูดประโยคอมตะว่า อย่ารบกวนวงกลมของข้า ก่อนที่จะถูกสังหาร ชีวิตของอาร์คิมิดีสสอนเราหลายอย่าง หนึ่ง จงอย่ากลัวที่จะคิดต่าง มองปัญหาจากมุมที่ไม่เหมือนใคร สอง ความรู้และความคิดสร้างสรรค์สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ สาม ไม่มีปัญหาใดที่ใหญ่เกินกว่าจะแก้ได้ หากเรามีความมุ่งมั่นและความอดทนเพียงพอ สี่ การเรียนรู้คือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด วันนี้เมื่อคุณเจอปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก ขอให้นึกถึงอาร์คิมิดีส นักคิดผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อความท้าทาย และพร้อมจะมองหาคำตอบในทุกที่ แม้แต่ในอ่างอาบน้ำ จงจำไว้ว่า ยูเรกาของคุณอาจอยู่แค่เอื้อมมือ เพียงแต่คุณต้องไม่หยุดที่จะค้นหา